โอ้โห พี่น้อง ดูแล้วจ้ะ นี่ กอนี่ กอนี่ ดูเด้อนี่ นี่ โอ้ บุ้ม โอ้ ตัด น้องดูตอนตัดด้วยจ้ะ หอมป่าจ้ะ ต้นหอมป่า น่ะ คักไหม นี่อีกกอหนึ่งจ้ะ พี่น้องเอ้ย เต็มแล้วพุ่นน่ะ สองไม้สองมือแล้วจ้ะ
สวยมากเลยค่ะ
สารพัดผักเลยพุ่นน่ะ ฟันสิงโตก็ได้
ถุงแล้วค่ะ
สวัสดีจ้า พี่น้อง ย่าดาวนอร์เวย์มาแล้วจ้ะ มาเด้อ มาเก็บหอมป่าละกันวันนี้ นี่จ้ะ ระหว่างทางจะไปหาเก็บต้นหอมกันจ้ะ มากับสาวจุ๋มดาทางหลังนู้น สาวจุ๋ม ทักทายหน่อยจุ๋ม
สวัสดีค่ะ
<laughs> ย่าลุงตามหลังมาจ้ะ มาเก็บหอมไอ้ข้างทางรถ ขับมาไกลอยู่จ้ะ ขับมากะ 20 กว่านาที ครึ่งชั่วโมงนี่นะประมาณจ้ะ มาเก็บต้นหอมกัน มาหาเก็บผักเก็บหมี่กินกัน ตอนนี้ มันก็ได้เวลาหน้าร้อนหาของป่ากินกันละจ้ะ เก็บไปเรื่อยๆ ยังไม่ถึงเวลาเก็บเห็ดดอก ตอนนี้ก็แค่ต้นหอมขึ้น ผักหญ้าเลดี้ขึ้น หญ้าไอ้ผักอย่างอื่นขึ้น พอได้หากิน พอหายหิวจ้ะ ชอบเข้าป่า มาเด้อจ้ะ ไปจ้ะพี่น้อง ดูหอมกอนี่จ้ะ งามสวยด้วยเลยแม่พี่น้อง งามแล้วจ้ะ เดี๋ยวตัดกันจ้ะแม่ ตั้งกล้องไม่ค่อยถนัดเด้อจ้ะ อาจจะสั่นหน่อยเนาะ นี่แต่ก็อยากให้เห็นจ้ะ เห็นไหมจ้ะนี่ ต้นหอมป่าจ้ะ นี่คือต้นหอมป่า งามเลยจ้ะพี่น้อง นี่คือหอมป่า ดอกเขาจะเป็นกันนี่จ้ะ นี่คือดอกเขาจ้ะ ดอกหอมป่า เราก็ใส่ตะกร้าไปเลยจ้ะ นี่จ้ะ ใส่ตะกร้าลงไป วันนี้ได้ตะกร้างามมาพร้อมพี่น้อง นี่ย่าตะกร้างามๆ มาเลยจ้ะ ย่าตะกร้าน้อยหอยศอกมา แล้วก็สลัดสลัดอย่างนี้ แล้วก็ตัดปลายเขาจ้ะ มีดก็น้อยโพด รวบอย่างนี้จ้ะ รวบมาก็ตัด มาตัดปลาย ใส่ตะกร้าน้อยไป นี่กอหนึ่งจ้ะ กอนี่ใหญ่ นี่ กอนี่ใหญ่เริ่มเทิ่มเลย ดอกงามๆพี่น้องอันนี้ ดอกยาวจ้ะ งามๆ กล้องตั้งกล้องก็ไม่ดีพี่น้องเลย นี่จ้ะ นี่มีดอกเลยจ้ะ แต่ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ แต่ก็โอจ้ะ เพราะเขามีดอกแล้ว นี่ตัดดอกออกเลย ออกดอกไวกันพี่น้องเอ้ย ดอกออกเร็วๆเนาะ ย่าก็ยิคัดเอาแต่ดอกหันตัววันนี้ อยากกินดอกเขาจ้ะ เอาไปพัด ดอกก็ไปพัดอร่อย อันไหนตัวนี้น้อยก็ทัดเอาแต่ดอกเนาะ <laughs> นี่จ้ะ อันนี้ก้อนนี้งามๆพี่น้อง ก้อนนี้งามอยู่นี่ ก้อนนี้งามอยู่เนาะ ก้อนนี้งามๆอยู่นี่ บางทีก็ไม่ถ่ายไม่ชัดเด้อพี่น้องก็จะว่ากันด้วยจ้ะ เพราะว่าย่าก็ยังไม่ชินกล้องชินขาตั้งกล้อง งาม ก้อนนึงจ้ะ อีกก้อนนึงกำลังงามๆ งามคือกันจ้ะ อีกข้างไอ้นี่ก็ไม่ได้เห็นอีกข้างไอ้กล้องจ้ะ ก่อนนั้น มันเป็นป่าทั้งบนสาวจุ๋มเก็บนี่เป็นป่าแต่ว่ายามมันไม่มีที่ตั้งกล้องเลยย่ามาหาทำตั้งนี้ กล้องมันที่ตั้งยากจ้ะขาตั้งกล้องมันไม่ค่อยแข็งแรง นี่จ้ะได้หลายขั้นแหละ นี่จ้ะอีกก้อนนึงจ้ะ ไม่ใช่ไม่มากจะมากอยู่แต่ยาคัดเอา เป็นแต่ยาคัดเอาเฉย คัดตามใจเชื่อใจเองเลยจ้ะชอบแบบไหน นี่ก็อีกก้อนนึงจ้ะ กล้องก็จะล่ม <laughs> นี่ก็อีกก้อนนึงจ้ะพี่น้อง อีก กินเด็ดเอาแต่ดอกมันต้นงี้ <laughs> จะได้เด็ดเอาเนาะ เด็ดเอาแต่ดอกมันตัว <laughs> ยาลุงมาถึงแล้วจ้ะ ยาลุงมาถึงแล้ว <laughs> เปิดแกใส่ <laughs> แกะยาลุงก็ตะออดจ้ะ มาถึงแล้ว หาที่จอดรถ หาที่จอดรถจ้ะ ยาลุงก็ตะออดมาถึงแหละ ยาก็ สาวจุ๋มก็ คุณปู่มาถึงก่อน อย่าลุงตามรถก็แฟนมาตามหลังไปโลดเอาอ่อนๆเลือกเอาเลยตามสบาย ยาก็เลือกกันแล้วเนี่ย ยาเลือกเอา ยาเก็บต้นหอมดอกหอม
พอแล้วหอมหลายละ
ป้าเด็ดเอาดอกมันยังทำให้พี่น้องดูด่า เนาะพี่น้องจ้ะ
เอาไปหลายเดี๋ยวมัน
จ้ะ ยาจะเอาดอกแบบนี้อ่อนๆอันเป็นดอกกันอย่างนี้จ้ะถ้าจะเอาดอกก็เลือกที่ขาท้องปุ้งๆนี่จ้ะ นี่ ก็จะเป็นกันนี่ ปุ้ง
มีกออ้วนโอ้ยเมื่ออันนั้นดอกหอมป้าหมดแล้ว
<laughs> ตีตินหน่อยเด้
มาเหยียบหัวดอก
จ้ะ ก็มาบ่อยๆก็เอาที่ไปที่ลิสกระแดกพี่น้องไม่ได้เอามากจ้ะ กับวันนี้กับ มีเดียดดีกับพากันออกมาเล่นกัน เก็บผักไปกินพร้อม นี่ก็เป็นครั้งที่สองแล้วจ้ะที่ย่าดาวได้ออกมาเก็บผักปีนี้ นี่แหละจ้ะ นี่ก็ดอกอ่อนๆก็จ้ะ นี่ดอกอ่อนๆเนี่ยเอาไปลวกจิ้มนี่หวานจ่อยเลยพี่น้อง นี่มาใส่แกงใส่อะไรก็ได้จ้ะนี่ ก็จะเป็นดอกอ่อนๆหวานจ่อย อย่าลงแอบเก็บหันหลังใส่เลย มันจะแลบไปนั่นมันจะป่าหอม หอมแล้วก็ นี่จ้ะแต่ปีนี้มันไม่ค่อยอ้วนปีนี้ ส่วนสาวจุ๋มก็เก็บอยู่ฝั่งนู้นจ้ะ จ้ะสาวจุ๋มเก็บอยู่ฝั่งนู้น เอ๊ะมีแต่หอมสาวจุ๋มโชว์แล้วจ้ะ <laughs> นี่จ้ะเป็นยังไงนี่ เก็บแต่ดอกมันจ้ะ มาเด้อมาเด้อ หอมป่าจ้า เนี่ยเทียบเลยเนี่ยแต่ปีนี้มันไม่ค่อยยาวจ้ะเพราะว่า มันหิมะมันตกนานโพด นี่ มันไม่ค่อยยาก เราก็ยากก็เลือกเอาแต่ดอกมันดาจ้ะ อันนี้ก็หญ้าเลดี้ หญ้าดอกมัน อันนี้ก็อร่อย มีเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพชอบ จิ้มแจ่วปลาร้าบอง กินตำส้มตำนี่อร่อยอร่อยพี่น้อง นี่ นี่จ้ะ เขาจะอยู่กันปนกันอยู่นี่แหละ ผักติ้วก็อยู่นี่ นี่ก็คือผักติ้ว ผักติ้ว ผักแต้ว ภาษาโคราช ภาษาชัยภูมิก็เรียกผักแต้วจ้ะ จ้ะเนาะ เอ๊ะจ้า ขอบคุณหลายๆ อย่าลง จะปักวันนี้ก็ได้ ก็ได้พี่น้อง นี่จ้ะ งามงามพี่น่ะ เอาถุงมาเพิ่มเลย ตะกร้าเต็มแล้วนี่ เอาแต่ดอกที่นี่จะเอาต้น อันนี้มันงามคักจ้ะ ดูดูดูพี่น้อง พี่น่ะ คักไหมจ้ะ คุณน่ะ งามคักเนาะ โอ้ย งามงามพี่น้องเอ้ย มีดกันน้อยกันนะ ทันรัดมีดเก็บเห็ด มาฉลองต้นหอมก่อน งามไหมจ้ะ คักเนาะ อ่อนซุยรวยเลย นี่ได้ใส่ถุงใหม่แล้ว มาเด้อ มาเด้อพี่น้อง อีกจ้ะ งามคักไหม อีก นี่ดอกมันจ้ะ โอ้ย งามคักพี่น้อง มาเด้อ มาเด้อจ้ะ เต็มเลยนี่นะ เห็นปะ นี่ก่อนนี่จุ่ม มาดูถ้าจุ่ม โอ้โห โอ้โห พี่น้อง ดูแล้วจ้ะ นี่ ก่อนนี่ ก่อนนี่ ดูเด้อนี่ นี่ โอ้โห บุ้ม โอ้ย ตัด น้องดูตอนตัดด้วยจ้ะ หอมป่าจ้ะ ต้นหอมป่า น่ะ คักไหม นี่อีกก้อนหนึ่งจ้ะ ตัดวางไว้ก่อนนะ ไปตัดใส่ถุงกันเถอะไป เดี๋ยวจีนั่นจีลืม ย่ายังตะเงอะตะเงินอยู่จ้ะ โอ้ย มีดก็น้อยโพด ใส่ถุงไว้กันจ้ะ เอาอีกจักกอก่อนนะจ้ะ ให้น้องถ่ายคลิปให้ นี่จ้ะ กอนี่ก็งามนี่ นี่ก็มีดอกแล้วจ้ะนี่ ไอ้สองกอนี่ก็ให้น้องเขาเก็บต่อ ให้น้องถ่ายให้ กล้องก็ตั้งไม่ได้ นี่จ้ะพี่น้อง สลัด สลัด สลัดนี่จ้ะ
คือเกี่ยวเขาเลยเนาะป้า
จ้ะ
คือเกี่ยวเขาเลยเนาะ
จ้ะ
วิวก็สวย
โอ้ย พี่น้องเอ้ย อีกจ้ะ เอากอนี้จะกอดเข้าไปเนาะ จุ่มเนาะ
จ้า
คนถ่ายกันเด้อ คนตากล้อง
เอาเลย เอาเลย
จ้ะ พี่น้อง อุ้ย สลัด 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 ใส่ถุง ว่าจะไม่เอามากนะวันนี้ พากันเดินมาเห็นนี่แกะ นี่พี่น้อง คักเนาะ คักเนาะ
หอมธรรมชาติจ้ะ
หอมป่า แต่ปีนี้มันไม่ค่อยงามมากเหมือนทุกปีเนาะเพราะหิมะมันลงนานเนาะ
จ้ะ
พี่น้องเอ้ย เรื่องเนี่ยถ้ามันงานมุดกันก็ยังอย่างนี้เลยจ้ะ
บานจวดจวดจวด
คักไหม ตัดยอดปวด แต่ตะก่อนเนี่ยย่าเอาหมดเลยจ้ะแต่ตอนนี้ย่าแขนไม่ดีนิ้วไม่ดีเอามากไม่ได้ เอาอีกจักสองกอตีก่อน เกรงใจน้องน้องถือกล้องให้
มีดอกไม้ธรรมชาติสวยเลยป้า
นี่อีกจ้ะน่ะเต็มอยู่นี่ แต่ก็คัดเอาก่อน มีสารพัดเนาะจุ๋ม
จ้ะ
มีทั้ง ยาเลดี้ฟันสิงโตนิดหน่อยทั้งป่านี่ นอร์เวย์ทางเหนือจ้ะ
เหนือสุดของนอร์เวย์อยู่ทรอมเซอพระอาทิตย์เที่ยงคืน อาหารอุดมสมบูรณ์ ลงทะเลก็ได้ปลาขึ้นโคกก็ได้ผัก
แต่ตอนนี้ ปลาสบายยังไม่ขึ้นเนาะจุ๋มเนาะ
จ้ะ
รออีกสักพัก ตอนนี้ก็ตกตะปาหน่อยปลานิดกินกันก่อนในวันสาวจุ๋มก็ทำทอดมันให้กินแซ่บแซ่บพี่น้อง เอาละลามาที่นี่
ไปเลยค่ะเก็บหอม
งามเลย
สวย
ย่าลุงกลับก่อนละย่าลุงไปนั่งรถละหนาว เย็นจ้ะ
นั่งในรถ
วิวทิวทัศน์ก็งามงามพี่น้อง ลมก็มาดาพอย่าลุงหนาวดอก จ้ะโอ้นะโอ้ งาม
นี่ค่ะตัด ปลายต้นก็ได้
ดูสาวจุ๋มรวบตอนฉันเนาะ ดูตอนสาวจุ๋มรวบ
สวยมาก
ก่อนนี้เน้นมือก่อนดูอู้ นู่นน่ะ
ค่ะ
คัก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  แต่หอมจ้ะ แต่ปีนี้ขนาดปีนี้หิมะ มันหมดช้าก็ยังงามปะนี่ แต่เสียออกดอกเร็วโพดเนาะ
จ้ะ
ไม่ปีนี้ออกดอกเร็วคักแท้เนาะโอ้ยเดินไปก็เหยียบหอมสาวจุ๋มอะไรยาดาวได้ พี่น้องเอ้ยเต็มแล้วมันน่ะ สองไม้สองมือแล้วจ้ะ
สวยมากเลยค่ะ
นั่น สารพัดผักเลยมันน่ะ
ตัด
ฟันสิงโตก็ได้
ถุงแล้วค่ะ
มา มาจ้ะ เนี่ย เทียบเป็นสาวจุ๋มนี่ก็มา
อันนี้ผัก
รอป้าจุ๋มก่อนจ้า ย่าลุงไปรออยู่รถแล้ว
อันนี้ผัก
ย่าดาวหลายแล้วนี่ ไปกลับแล้วบ้านแล้วจ้า โอเคเนาะจ้า คลิปเก็บเห็ดผักหอมก็กันมานานแล้วจ้า งั้นแค่นี้ก็ไว้ คลิปนี้ก็ไว้แค่นี้เด้อจ้า บ๊ายบาย สวัสดีจ้า เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า